สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุธีวันคนเหนือนะคะ ทุกคนคลิปนี้ป้าเวียนจะพาทุกคนมาทำแหนมซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาทำตามป้าเวียนก็ได้นะคะ เพราะป้าเวียนเคยทำทานประจำค่ะ ส่วนประกอบก็จะมี ซี่โครงหมูครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ กระเทียมประมาณ1กำมือนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนะคะ ข้าวเหนียวนี้เราต้องมาล้างน้ำให้ยางข้าวมันออกก่อนนะคะทุกคน ไม่งั้นมันจะเหนียวเหนียวนะคะ เราต้องเอาข้าวเหนียวมาล้างน้ำก่อน ตัวข้าวเหนียวนี้จะมาทำปฏิกิริยาให้ แหนมมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ข้าวเหนียวกับกระเทียมนะคะ ตำกระเทียมพอแตกค่ะ ถ้าเราใส่กระเทียม เยอะหน่อยมันก็จะเปรี้ยวไวนะคะเราไม่ต้องไปใส่ดินผสมผสิวอะไรหรอกค่ะ เราทำกินเอง ตำแค่นี้นะคะ แล้วเราก็เอา กระเทียมลงครกเลยนะคะ ใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนชานะคะ กับอีกครึ่งหนึ่ง ป้าเวียนไม่กล้าใส่เยอะกลัวมันเค็มเกิน1ช้อนชาครึ่งนะคะ ซี่โครงหมูนี่เราต้องล้างให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เวลาเราคลุกเราก็บีบให้มันเกลือมันเข้าเนื้อหมูด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวที่เราล้างแล้วค่ะเอาลงคลุกเลยนะคะ ก็เวียนว่าจะใส่เยอะไปนะเนี่ย เราไม่ต้องไปใส่ดินประสิวหรอกค่ะ ใส่ข้าวเหนียวกับกระเทียม แค่นี้เราก็ได้แหนมแล้วนะคะ บีบให้มันเข้าเนื้อนะคะ ป้าเวียนจะเอาบรรจุถุง แบ่งเป็น2ถุงค่ะ เวลาเราไปทอดแล้วก็เอาเขี่ยเอาข้าวเม็ดข้าวออกก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็มาจับให้มันแน่นๆบีบๆอย่างนี้นะคะ เอาหนังยางรัดให้แน่นเลยค่ะ บีบให้มันแน่นๆนะคะ ไม่ให้มันได้อากาศค่ะ เราทำไว้กินเองนะคะทุกคน เราใส่ถุงไว้2ชั้นเลยนะคะ กันถุงมันแตกนะคะ แค่นี้เราก็ได้แหนมซี่โครงหมูเลยนะคะทุกคน ป้าเวียนทำไว้ครึ่งกิโลค่ะ จะลองเอาไปทำก็ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ